เรื่องราวของฟ้าฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ด้วยมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งเตือนนะฮะพี่น้องที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะเรื่องของผลกระทบจากพายุนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งนะฮะแน่นอนหลายคนกังวลใจอยู่จะกระทบกับประเทศไทยหรือไม่
ค่ะ
อย่างไรนะฮะล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะได้มีประกาศออกมาแล้วว่าไม่กระทบถึงประเทศไทย
ค่ะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันในรายการ Better Future กันยาวๆ 1 ชั่วโมงนะคะส่วนอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญที่จะมาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ลอยกระทงนั่นเองนะคะมีคู่ไปลอยยังคะ
ครับ สัปดาห์หน้าแล้วนะฮะ ยังไม่มีฮะยัง
หาคู่เลยไหมคะ
หาคู่ผ่านรายการด้วยนะฮะแล้วก็หลายคนที่ติดตามอยู่กรมประชาสัมพันธ์ของเราก็จัดงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ จัดค่ะที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะวันปีนี้เนี่ยเห็นว่า นางสงกรานต์ ของเราเขาเรียกว่านางลอยกระทงนพมาศนางนพมาศอาจจะไปสงกรานต์ละ
ครับ นพมาศ
<laughs> จะข้ามปีละจะข้ามปีละ
เทศกาลประเทศไทยเยอะ เทศกาลเยอะ
นะคะ วันปีนี้เนี่ยเห็นว่าทุกคนที่เข้าประกวดกันสวยหล่อกันหมดเลยนะ
นี่ต้องมาชมกัน
มี ได้ข่าวแว่วๆมีทีมงาน Better Future เราไปประกวดด้วยนะ
น้องๆพิธีกรสาวสวยของเราเดี๋ยวรอติดตามนะฮะภาพบรรยากาศนะฮะซึ่งก็บอกว่าที่กรมประชาสัมพันธ์ของเราก็มีการจัดงานด้วยเห็นบอกตั้งแต่วันที่
ค่ะ
13 เป็นต้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะครับมาเที่ยวงานลอยกระทงที่กรมประชาสัมพันธ์อยู่ที่ซอยอารีนะฮะใครที่อยากจะมาแนะนำนิดนึงครับแต่งกายชุดไทยมาเนี่ยไทยประยุกต์แบบนี้ก็ได้ละ
ใช่ค่ะ ใช่ ใส่ผ้าไทยจริงๆผ้าไทยเนี่ย ประยุกต์ออกมาใส่ก็สวยได้หรือว่าใครที่ไม่ถนัดใส่เต็มชุดอย่างนี้ก็แบบนุ่งโจงกระเบนก็ได้หรือว่าใส่เสื้อคอกระเช้ากับกระโปรงเก๋ๆก็ได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญค่ะที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์นะนอกเหนือจากกิจกรรมแสงสีเสียงมากมายนะคะมีตั้งแต่ช่วงเย็นๆด้วยเนาะช่วงเช้าก็มีนะคะซึ่งก็มีของกินของขายในเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ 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 เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมงานลอยกระทงที่กรมประชาสัมพันธ์ของเรานะฮะแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งที่ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันงานลอยกระทงที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ
เดี๋ยววันนี้ฮะท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็จะมาพูดคุยประชาสัมพันธ์งานลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นด้วยเดี๋ยวรอติดตามทั้งหมดใน
้
Better Future ของเรานะครับแต่ข่าวแรกเลยนี่พาคุณผู้ชมไปเกาะติดเรื่องราวของที่หลายคนกังวลใจพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งใช่ไหมฮะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนที่กังวลใจอยู่ล่าสุดครับทางศปช.เนี่ยออกมาแล้วนะฮะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังกังวลใจอยู่เรื่องของการย้ำเตือนว่าพายุไต้ฝุ่นหยินชิ่งในทะเลจีนใต้เนี่ยไม่กระทบกับประเทศไทยอย่างแน่นอนนะฮะและก็คาดว่าอ่อนกำลังนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนั่นเองครับ
ค่ะ อ๋อค่ะซึ่งก็ถือว่า ไม่กระทบกับประเทศไทยนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือว่า
อืม
ศปช.ก็ได้บอกนะคะว่าล่าสุดนะคะเช้ามืดที่ผ่านมา
อืม
เมื่อวานนี้นะคะสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งนะคะในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และก็จะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนของประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงของวันที่
อืม
8-9 พฤศจิกายนนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ครับ
และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนโดยพายุนี้ค่ะยังมีกำลังแรงเนื่องจากว่ายังอยู่ในทะเลแต่ทิศทางจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เคลื่อนตัวไปในทิศทางของตะวันตกเฉียงใต้ในขณะที่มวลอากาศเย็นยังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่อง
อืม ครับ
ศปช.คาดว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามจึงยังไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยในขณะนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับผมแต่ว่าสภาพอากาศนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการรายงานประสานกับทางศปชนะฮะว่าในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะที่มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาเปลี่ยนฤดูจากฤดูที่เป็นฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องของนี่แหละนะฮะพายุเข้ามาในหลายลูกเหมือนกันทำให้ภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนอาจจะมีเมฆมากและก็อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ในบางพื้นที่ขอให้พี่น้องประชาชนครับระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะฮะแล้วก็บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่เกษตรกรครับควรเตรียมการในการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและก็ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดครับ
ช่วงเปลี่ยนผ่าน ค่ะ ค่ะสำหรับพื้นที่ภาคใต้เองนะคะยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปโดยฝั่งทางภาคใต้เนี่ยฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะส่วนในแถบของภาคใต้ฝั่งตะวันตกเองก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่พังงาตรังและก็สตูลด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่แล้วครับต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะในหลายพื้นที่ที่บอกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ภาคใต้ครับเน้นย้ำเลยนะฮะว่าจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ศปช.ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะว่าต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังพลเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆรวมถึงเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งมีการเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวนะฮะในกรณีเกิดอุทกภัยในน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ทั้ง
ค่ะ
16 จังหวัดแล้วก็มีจำนวนศูนย์พักพิงชั่วคราวกว่า 3,033 แห่งนะฮะเพื่อเตรียมไว้ช่วยเหลือลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะสามารถติดต่อสายด่วนได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 1567 นั่นเองครับ
เลขง่ายๆ4ตัวนะคะ1567นะคะก็โทรไปได้แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะซึ่งคุณจิรายุเนี่ยก็ได้บอกอีกนะคะว่าสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยานะคะปริมาณน้ำที่สถานี C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะปริมาณน้ำไหลผ่านลดลงเฉลี่ยวันละ50ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 1,253 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะไหลรวมที่หน้าเขื่อนเจ้าพระยา 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ส่งผลให้ปัจจุบันนี้มีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยายังคงที่อัตรา 951 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคาดว่าค่ะในวันพรุ่งนี้
ครับ
วันที่ 9 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะจะสามารถระบายน้ำได้ในภาวะปกติอัตรา 700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ด้วยนะคะ
ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวที่ต้องติดตามกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ด้วยนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่หลายคนก็ทักมาที่สงขลาตอนนี้ก็ฝนตกหนักอยู่
ใช่ค่ะ โอ้ระมัดระวังกันด้วยนะคะส่วนใหญ่ภาคใต้เขาจะเตือนเรื่องของการเดินเรือนะคะก็ต้องงดการเดินเรือออกจากฝั่งด้วยก็ยังไงก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อได้เลยแหละทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขามาประกาศเตือนก็คือเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างถูกต้อง
ครับ
100% นะคะและที่สำคัญเนี่ยติดตามได้ในรายการของเราก็จะรายงานให้แบบนี้ใน Better Future ทุกๆวันด้วยนะคะส่วนภาคเหนือเองพี่บอลคุณผู้ชมคะภาคเหนือเองก็ต้องมาเฝ้าเตือนเหมือนกันนะคะเพราะว่าศปช.เตือนประชาชนภาคเหนือเฝ้าระวังสถานการณ์ดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำป่าในช่วงของวันที่
ครับ
7 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ
ครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยได้มีการออกประกาศด้วยนะฮะสำหรับพี่น้องที่อยู่ที่พื้นที่ภาคเหนือนะฮะในฐานะของโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ
วาตภัย และก็ดินโคลนถล่มศปชเนี่ยเปิดเผยว่าทางสทนช.หรือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยประกาศเฝ้าระวังในส่วนของอ่างเก็บน้ำนะฮะหลายพื้นที่ของทั้งภาคใต้ด้วยไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำบางลางนะฮะที่จังหวัดยะลาอ่างเก็บน้ำรัชประภาครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยปัจจุบันนี้ฮะเร่งพร่องน้ำนะฮะเพื่อรองรับน้ำหลากในช่วงฤดูฝนของภาคใต้คือช่วงนี้แหละภาคใต้จะมีฝนตกหนักแล้วฮะเพราะฉะนั้นต้องมีการพร่องน้ำในช่วงของเดือนพฤศจิกายนไปถึงมกราคมปีหน้าเลยนะเขาเร่งพร่องน้ำนะฮะแล้วก็เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำนะฮะที่มีน้ำมาก
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
80 ถึง 100% ในพื้นที่ภาคใต้จำนวน 8 แห่งมีที่ไหนบ้างฮะ
8 แห่งนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน 7 แห่งประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำนะคะห้วยวังเต็นนะคะอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อ่างเก็บน้ำห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ
อ่างเก็บน้ำบางกำปรัดนะคะอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่อ่างเก็บน้ำ ห้วยลึกอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะอ่างเก็บน้ำบางวาดอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตอ่างเก็บน้ำที่
ครับ
6 อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ 7 นะคะอ่างเก็บน้ำคลองกระทะอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะคะจำนวน1แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองสวนหนัง อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมคะต้องเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำมากมากกว่า 100% ในพื้นที่ภาคใต้จำนวน1แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองหยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับผมไปกันที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับก็ได้มีการเฝ้าระวังเช่นเดียวกันในพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะฮะที่ต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำน้อยจำนวน3แห่งด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำน้ำพุงที่จังหวัดสกลนครนะฮะแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำจาพรครับที่จังหวัดชัยภูมิครับรวมถึงอ่างเก็บน้ำลำตะคลองที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งทางสชนช.เองนะครับก็ได้มีการขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะฮะเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงให้ได้มากที่สุดด้วยในขณะเดียวกันครับทางด้านกรมทรัพยากรธรณีก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะฮะที่แม่ฮ่องสอนนะฮะแล้วก็ที่หลายพื้นที่เลยเนี่ยเฝ้าระวังนะฮะติดตามสถานการณ์เรื่องของธรณีพิบัติทางภัยธรรมชาติแผ่นดินถล่ม
ดินโคลนถล่มเนาะ
น้ำป่าไหลหลากนะฮะในช่วงเวลาที่บอกไปย้ำอีกครั้ง 7-9 พฤศจิกายนนี้ครับ
ก็คือถึงวันพรุ่งนี้แหละต้องเฝ้าระวังกันนะคะส่วนสถานการณ์อุทกภัยทางภาคใต้ที่ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงพื้นที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คลี่คลายแล้วค่ะ
ครับ
และในส่วนของพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรียังดำเนินการเฝ้าติดตามเร่งระบายน้ำโดยจะดำเนินการระบายน้ำให้แล้วเสร็จภายใน 15 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเกาะติดนะฮะสถานการณ์อุทกภัยด้วยหลังจากที่หลายคนก็เป็นห่วงกันนะฮะก็ต้องเฝ้าระวังที่พื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
โดยทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยก็จะเป็นประธานนะฮะในการประชุมเรื่องของคณะทำงานนะฮะเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะฮะท่านก็รับทราบผลการดำเนินการต่างๆแล้วก็เตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ส่วนต่างๆอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ นี่ก็
ป้องกันไว้ไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะก็เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ไขแล้วก็ทางภาครัฐเองก็บูรณาการหลากหลายภาคส่วนนะคะทำงานให้มันเป็นแบบว่าเป็นควบรวมเป็นจุดเดียวได้มากยิ่งขึ้นนะคะในการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลก็ดีหรือการประสานงานการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็แก้ไขปัญหาหรือว่าป้องกันได้อย่างทันท่วงทีด้วยนะคะอีก3 นาทีนะ
ปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกัน